ถ้าอาการหมอนรองกระดูกอักเสบมันเยอะก็จะทำเบาหน่อย แต่ถ้าหมอนรองกระดูกอักเสบมันน้อย เราก็ ตอนแรกยืนอย่างนี้ใช่ไหมแล้วตัวเอียงอย่างนี้ใช่ไหมเอามือวางอย่างนี้นะแล้วก็เอาขาชิดแบบนี้ แบบนี้แล้วตัวพลิกไปเลย ถ้าเราไปดันพื้นก่อนหมอนรองกระดูกมันจะค่อยๆขยับมีอาการปวดสะโพกร้าวลงขาจนตัวเอียงเคยเป็นกันบ้างไหมครับปวดแบบนี้นะปวดสะโพกร้าวลงขาแล้วตัวก็จะเอียงเอียงหาข้างที่ปวดบ้างหรือเอียงหนีข้างที่ปวดบ้างวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการจัดกระดูกตัวเองเนี่ยให้มันกลับเข้าที่และลดอาการปวดร้าวลงไปขาแบบนี้ง่ายๆด้วยตัวเองครับอาการปวดสะโพกร้าวลงขาจากหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทที่ทำให้ตัวเอียงได้มันเกิดอย่างนี้ครับเวลาที่หมอนรองกระดูกยื่นแบบนี้นะอันนี้คือกระดูกสันหลังเนาะหมอนรองกระดูกเนาะมันยื่นแล้วแตกแบบนี้นะมันจะกดทับเส้นประสาทนะครับมี2แบบแบบนึงมันกดข้างล่างอีกแบบนึงมันจะกดข้างบนถ้ามันกดข้างบนนะครับตัวเรามันจะเอียงออก เพราะเรากลัวว่ามันจะไปโดนเส้นประสาทแต่ถ้ามันกดข้างล่างนะถ้ามันกดข้างล่างนะตัวเราจะเอียงไปหาซึ่งเวลากดข้างล่างมันจะยากทีนี้มาดูวิธีการจัดการมันไม่ยากพอได้ มาดูวิธีการนะเริ่มจากท่านอนก่อนเลยเพราะว่ามันจะเป็นท่าที่จัดให้ตัวหมอนรองกระดูกมันเข้าที่ที่ง่ายที่สุดแล้วนะครับแล้วเราให้ เริ่มดันพื้นอย่างนี้ก่อน ดูว่าเราดันแล้วเรารู้สึกว่าเป็นยังไงถ้าดันแล้วเจ็บตึงเอาเท่าที่ได้ค้างไว้ถ้าใครว่าดันแล้วศอกตึงแบบนี้มันปวดเราก็เอาแค่ศอกตั้งแบบนี้ก่อนแค่นี้นะครับสำหรับช่วงแรกนะครับถ้าเป็นไปได้พยายามทำให้ตัวตรงนะตัวตรงยังไงก็คือตรงๆแบบนี้เพราะว่าปกติเราจะตัวเอียงใช่ไหมเราก็จัดให้ตัวตรงหรือคนที่เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นแล้วตัวไม่เอียงอ่ะก็ดีนะ ทำแบบนี้ก็ได้นะครับเหมือนกันเลยอ่ะตัวตรงๆแบบนี้ ค้างไว้นับ1ถึง25รอบนะครับแล้วก็นอนสลับกับนอนนะครับรอบที่3ที่4เราอยากจะให้มันมากขึ้นดีขึ้นก็ดันขึ้นไปเลยแบบนี้ถ้าทำได้ก็โอเคนะครับพยายามจัดให้ขานะมันอยู่ในลายที่ตรงนะครับขากับตัวกับไหล่มันตรงกันเนาะแต่ถ้าใครที่ทำแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ตรงเลยดังนั้นเราก็ เอาเท่าที่ได้ก่อนเพราะว่าถ้าตรงมันปวดแน่นอน <laughs> แล้วก็พักแบบนี้นะครับนี่วิธีที่1เนาะอันนี้เริ่มต้นต้องทำอย่างนี้ก่อนในทุกครั้งนะครับเราต้องทำทุกชั่วโมงนะครับสำหรับคนที่ตัวเอียงนี่แสดงว่าอาการมันค่อนข้างจะเยอะละดังนั้นพยายามบริหารบ่อยๆพยายามทำบ่อยๆถ้าอาการหมอนรองกระดูกอักเสบมันเยอะก็จะทำเบาหน่อยแต่ถ้าหมอนรองกระดูกอักเสบมันน้อย เราก็ ทำได้เยอะหน่อยก็จะดัดให้ตัวตรงขึ้นอันนี้ท่าที่1เนาะพอได้ไหม ได้นะสัญญาณได้นะครับ ทีนี้ต่อมาเลย ถ้าตัวเราเอียงแบบนี้สมมตินะอันนี้ปวดเราปวดฝั่งนี้ใช่ไหมแล้วตัวเราเอียงไปฝั่งนี้วิธีการนะครับให้หากำแพงก่อนกำแพงเป็นแบบนี้ให้หันตัวเข้าไปด้านที่ไหล่มันเอียงนะ ไหล่มันเอียงอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็หันด้านที่เป็น ไหล่เอียงเข้า แบบนี้แล้วขานะครับขานะ เห็นขาเนาะ ตอนแรกยืนอย่างนี้ใช่ไหมแล้วตัวเอียงอย่างนี้ใช่ไหมเอามือวางอย่างนี้นะแล้วก็เอาขาชิดแบบนี้ แบบนี้แล้วตัวพลิกไปเลยแล้วก็ดันเข้าไปแบบนี้ กดค้างมันจะตึงปวดมากร้าวลงขาไปเลยนะถ้าใครทนได้ก็ดีทนไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับเอาเท่าที่ได้ไม่ต้องกดแรงก็ผ่อน นะครับค้างไว้นับ1ถึง10 10 ครั้งเป็น1เซตนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วผ่อน แบบนี้ปึ๊บ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ผ่อน10 ครั้งเป็น1เซต แล้วก็พักถ้าใครทำแล้วอาการตัวเอียง มันจะตรงขึ้นมาทันทีเลยแต่ถ้าใครที่ทำแล้วรู้สึกว่าปวดทนไม่ได้พอหลังทำเสร็จรู้สึกปวดมากขึ้นให้กลับไปนอนทำท่านั้นเพื่อจะให้ตัวหมอนรองกระดูกมันกลับเข้าที่ก่อนคือหลักการเป็นอย่างนี้ครับ หลักการคือตัวหมอนรองกระดูกเนี่ยมันปลิ้นถ้าเราไปดันพื้นก่อนหมอนรองกระดูกมันจะค่อยๆขยับกลับเข้าไปแล้วการกดทับมันจะลดลงพอการกดทับลดลงเราก็มาดัดให้ตัวมันตรงขึ้นได้ง่าย ตัวตรงเนี่ยถ้าเผื่อว่ามันปล่อยให้ตัวมันเอียงนานเราดัดตัวตรงมันจะยากแต่ถ้าใครที่เพิ่งเอียงได้ 2-3 วันดัดง่ายมากโอเคเอาใหม่นะวางแบบนี้เอาขานะครับเหมือนเดิมเลยเอาขาชิด มือ พิงไปเลยพิงกำแพงไปเลยนะแล้วก็ ดันลงไป แบบนี้นะครับให้พยายามใช้ มือดัน ขาตรงๆแบบนี้มันจะตึงมากตึงที่เอวแล้วก็ปวดร้าวลงขามากขึ้นนะครับใครทนได้ก็ดีทนไม่ได้ไม่เป็นไรก็ผ่อน ทำเสร็จต้องเบานะทำเสร็จในทุกครั้งต้องรู้สึกเบาขึ้นโล่งขึ้นนะครับทำแบบนี้10 ครั้งเป็น1เซตแล้วทำให้ได้ทุกชั่วโมงนะครับอาการตัวเอียงก็จะค่อยๆดีขึ้นลองเอาไปใช้ดูนะครับประมาณนี้แหละฝากไว้ด้วยครับกับรักษาให้ตรงจุดกับบัณฑิตครับใครที่มีคำถามมีข้อสงสัยก็ inbox เข้ามาสอบถามได้ใน Facebook Fanpage ที่ข้างไลน์ปีนี้นะครับหรือว่า LINE ของเรานะ @บัณฑิตคลินิกครับ @bunditclinic ครับ @บัณฑิตคลินิกครับส่วนใครที่อยากจะรักษาทางกายภาพบำบัดตอนนี้เรามีสาขาที่3แล้วนะอยู่ที่กรุงเทพมหานครแล้วนะครับเปิด1พฤษภาคมนี้นะครับโทรนัดหมายล่วงหน้าได้ที่เบอร์ 085 369 9977 ครับ 085 369 9977 แล้วก็อีก2สาขาเราอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีครับโทรนัดหมายเบอร์เดียวกันได้เลยแล้วก็ใครที่อยากให้เราสอนเกี่ยวกับเรื่องอะไรหรือมีอาการ ของหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทไม่ว่าจะคอหรือหลังหรืออาการทางระบบกระดูกและกล้ามเนื้ออยากให้เราสอนทางกายภาพบำบัดด้วยตัวเองแบบไหนก็แนะนำกันเข้ามานะครับแล้วพบกันใหม่ไลฟ์หน้าครับสวัสดีครับ
และเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการของพวกเรานะครับสำหรับท่านใดที่ชอบคอนเทนต์ของพวกเราอยากจะสนับสนุนช่องของพวกเราอยากให้เราทำคอนเทนต์ดีๆอย่างนี้ตลอดไปสามารถกดได้ที่ผู้สนับสนุนข้างล่างของคลิปเราได้นะครับหรือใน YouTube Channel ก็สามารถกดที่ผู้สนับสนุนหลักของเราได้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Pas de soleil, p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 as de soleil.